โอเคครับวันนี้ผมจะมาแจกของ Gardian-is-god นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูในคลิปได้เลย คือกด run ไปแล้วนะครับ ทีนึงเมื่อกี้ โอเคครับ เดี๋ยวไปลองเล่นกัน real ๆเลยนะครับ คือไม่ตัดช็อตไม่เอาช็อตนะครับ คือเล่นสดๆเลย3 win นี่ครับไม้อะไรไม่รู้ครับ เมื่อกี้ตีขึ้นฟ้าตายเลยนะครับ ดูเอา แปลกไม่แปลกดูเอานะครับ ตีขึ้นฟ้าตายเลย มาผมต่อยมันทีร้อยเลยอะ เฮ้ยแล้วมึงจะกระโดดหายเหี้ยวะ แม่งจะยึดแต่ทิศร้อยนะครับ คือมันจะยึดแต่ทิศร้อยไอ้เหี้ยคุยกูเบื่อว่ะ มาเดี๋ยวผมเอาจริงก็มาสามบินมา แม่งยึดแต่ทิศร้อยนะครับ แม่มันตายเหรอวะ ลุยเหี้ยตัวแข็งนะครับ สวนไหมครับกระจอก คือรันไปปุ๊บคือวินวินอยู่แล้วครับ คือของพวกนี้คือมันเห็นผลอยู่แล้ว นี่ครับเจอไม้อะไรไม่รู้นะครับ ผมไม้ประหลาดนะ ตีมั่วตายห่านะครับ <laughs> นี่ครับประมาณนี้ครับ ก็แค่นี้แหละ ฝากไว้ผมไว้ด้วยนะครับ คือมีของเห็นผลนะครับ setting นะครับโปร Fivem ของตรงของต่อยมีหมดนะครับ ก็จะอัปเดตมาเรื่อยๆ ฝากไว้ด้วยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปให้เลย